สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอรถใช่ไหมครับ ใช่ครับ เดี๋ยวรอรถ เดี๋ยวรอข้างในก่อนก็ได้ครับรอได้เดี๋ยวรอตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวรอด้านในก่อนก็ได้
นี่ครับพี่น้องหลายๆคณะนะครับ หมอลำอีกคณะหนึ่งครับ
มามานี่ก่อนเร็ว
สุดยอดเลยครับ นี่คณะใดเนาะนี่
อันกำลังมาก็คือหนึ่งในสยาม
อ๋ออันนี้คณะอะไรครับนี่
อันนี้แก่นนคร
อ๋อแก่นนครนะครับผมแก่นนครเอยหนึ่งในสยามเอยสุดยอดมากครับคุณ
เร็วมานี่ก่อน
ทายพ่อเขาจะมาร่วมรำถวาย ไม่แน่ใจน่าจะข้างในหรือตรงข้างนอก รอดูเหนื่อยสิ
วันนี้กลับแย่แล้ว
โอ้โหนะสุดยอด
จะเข้าไปเลยเหรอเอามาเร็วมาถ่ายรูปแล้วเร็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 วมาถ่ายรูปก่อน
เริ่มม่วนแล้วค่ำมาแล้วก็เริ่มม่วนครับ ผู้สาวบ้านใดเนาะนี่เนาะฮาแดกดากสิเมื่อหรือบ่แม่
จังหวะ
เบิ่งหมอลำก็จังเมื่อ
เจ้
ทีมงานสาวหนองท่านมาอยู่
เอาอันนี้บ่แม่นแม่นบ่
อันนี้หนึ่งในสยามครับอันนั้นแก่นนคร
อันเมื่อใดเลขออกข่อยเบิ่งที่เจ้าเบิ่งเลขเฮกัน
คอยมักหนึ่งซีซื้อรถ คนที่ร้องเพลงปลายฟ้าใช่ไหมเนี่ย <laughs>
มาแม่ค่ะมาค่ะ นุชพัดมาถึงนี้นะช้าไม่ได้นะเขาไม่มีงาน มาพี่จะตาย
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับ อันนี้
ผู้จัดการใหญ่
อันนี้อันนี้ไอ้ลูกชายเหรอ
ลูกชายไง
โอ้
มาน้ำมาน้ำพอบุ้ยผู้ขับรถให้
อ๋อ
เก่งเก่งโชเชียลคนนี้
โอ้ยไปอยู่วงสอง
เออบัว
เอา
อย่าเพิ่งกลับนะคะ
เอาไว้
เอาไว้
ติดตามซะ เพราะว่า
เอาเอาสุดยอดแล้วทุกวันนี้อยู่กับโซเชียลให้ได้ อยู่ให้เป็นแล้วคุณจะรวย
นั่นน่ะ
อ่าอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นแล้วคุณจะรวย
ได้ยินหรือยัง
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าวันนี้พ่อคือหล่อแท้
รอ
แล้วก็รอสูมือตัว
หนูไม่เคยเห็นพ่อหล่อสักมือเลย
เอา
พ่อสิ
พ่อยาวขอถ่ายรูปน้ำลูกๆหน่อยค่ะลูกๆเรา
เดี๋ยวไม่
คอยห่อนบ่ไหวละ
ยังเข้าไปไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีข้าวให้กินนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างหน้าก่อนค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยสวัสดีจ้าสวยมากเลยลูกสาว ปังปังๆเด้อ
ชุด
ปังปังๆเด้อ
ชุดเขาสวยมาก
ใช่
พ่อแต่คนน่ารัก
ชอบป้าชอบกลับ
ไม่ มันอิจฉาเรา มันไม่สวยมันเลยอิจฉา
อันนี้พอเอาแทนได้ดิ
เออไปใส่เฮียเฮียไปคอยเมื่อยแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็เมื่อยแล้วจะนุ่นปวดมืดแอลเหรอ อยู่แถวนี้แหละครับอ้าวรถมันไหล
ไปทั้งไปทั้งหมดประธานสโมสรมาบอก
พี่สำราญบุญลาภครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเบิ่งแย่งเด้อ
สวัสดีครับผม
เป็นห่วงกันได้เฟซอยู่
อ๋อครับผมไอ้ไอ้การนั่นเหรอครับอ๋อครับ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 
แมน <laughs> เป็นห่วงกันได้เฟซอยู่บ่ได้ไปพุ่นบ่ซุมื้อนี่
ครับผม เพิ่งมาวันวันที่
บ่
วันที่แปดเลยครับไปมาทั่วเลย <laughs> ครับสาธุครับผมหลายครับ
อ๋อ เอาหมานๆปังๆสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
ครับด้วยกันครับ
พอกะหากินอยู่แถวนี้ล่ะ <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะ
ตามมาจากศรีสะเกษไม่ใช่บอกบุรีรัมย์
ด้วยนะ ลงคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ปวดแขน ใจบัว เอาฝากพี่น้องครับ
พี่นาโน่กดปุ่มแดงปิดคลิปให้หน่อย